กราบสวัสดีท่านผู้ชมเลยนะครับผมเนาะก็คลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเกม เกมชื่อชื่อชื่อเกมอะไรวะ เออเดี๋ยวขึ้นภาพไปดูเหมือนเดิม เกมนี้นะก็จะเป็นเกมที่ซ่อนแอบร้ายแรงนะท่านผู้ชมเนาะ ก็เขาไม่ได้จ่ายเหมือนเดิมนะครับผมนะยังไงเขาก็ไม่รักอยู่ดีอะโอ้เราได้เป็นพ็อปนะโอเคเราแชมป์ละ ชนะละจบละ เอาวะแม่งหาสองคนเลยว่ะ โอ้โห เฮ้ยมันเห็นได้ไงอ่ะก็ไม่ได้ขยับอะไรเลยไม่ใช่เหรอแฮมเบอร์เกอร์ได้เฮ้ย เฮ้ย ว้า เฮ้ยเฮ้ย ไม่เห็นเรา ขาบไล่เลยชื่อ จุ้ย น้อยแรง แชมป์ละชนะละบอกเลยว่าพอบชนะแน่นอนเฮ้ยอ้าวอู้เราได้เป็นคนหาว่ะท่านผู้ชมเฮ้ยเจะเล่า ซิก เอ้ย ลูกบาสร้ายแรงเฮ้ยทำไมมัน เฮ้ย เฮ้ยมันไปแล้วเอ้ย ไปไหนอะ เฮ้ย รอด้วย ยอ กวีละเอ้ยทำไมมันถูกจังวะ เหมือนมีอะไรอ่ะ อ๋อ จุกว่ะเฮ้ยจุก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  เฮ้ยทำไมเข้ามัน โอ้โหพ็อปชนะ สำหรับเกมนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็จะช่วยผมให้มีการสร้างรายได้นะครับผมแล้วก็ ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้จบก็ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะโอเค เราค่อยเจอคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ